ศึกโกลันปะทุ รัสเซียปะทะรถถังอิสราเอลโจมตีซีเรีย สถานการณ์ล่าสุดในแนวรบตะวันออกกลาง มีรายงานว่าอิสราเอลส่งบินรบ F-35 4 ลำสอดแนมอ่าวเปอร์เซียนะคะ เมื่อวันศุกร์นี้เอง หรือที่จริงกำลังจะเตรียมโจมตีอิหร่านก็เป็นได้ แต่รัสเซียแจ้งข่าวนี้ให้อิหร่านทราบทันที เมื่อบินรบอิหร่านเข้ามาใกล้ F-35 อิสราเอลหันหัวหนีทันที วันที่ 6 ตุลาคม 2567 สำนักข่าวทาสและซานารายงานว่า แหล่งข่าวจากรัสเซียระบุว่า ระบบป้องกันภัยทางอากาศ S-400 Triumph F และระบบเรดาร์ Nebo M ของรัสเซีย ซึ่งมีความสามารถในการติดตามเครื่องบินชั้นสูง ทั้ง F-22 Raptor เครื่องบินขับไล่ F-35 ได้เข้าประจำการในกองทัพอิหร่านแล้ว และซีเรียด้วย ก่อนหน้านี้ประธานาธิบดีปูตินย้ำเสมอ ว่าซีเรียและอิหร่านเป็นพันธมิตรของเรา เราจะไม่ทอดทิ้งเพื่อนของเราในยามที่จำเป็น ตอนนี้ action ชัดแล้วนะคะ นั่นคือคำพูด action สอดคล้องกับคำพูดคำไหนคำนั้น ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น รัสเซียจะคอยอยู่เคียงข้างพวกเขาด้วยวิธีการที่เป็นรูปธรรม และร่วมมือกันมากที่สุดเท่าที่เคยมีมา นี่แหละค่ะคือเครดิตของปูติน พูดคำไหนเป็นคำนั้น ไม่น่าไหว้หลังหลอกพูดอย่างทำอย่าง ขณะที่การเคลื่อนไหวล่าสุด รถถังอิสราเอลเปิดฉากถล่มฐานทัพซีเรียที่ราบสูงโกลันนะคะ แหล่งข่าวยังระบุว่ารถถังอิสราเอลเปิดฉากที่ทางหลวงอัลควาเนียอาตราเบียราเจมนี่เป็นชื่อทางหลวงของซีเรียนะคะ อยู่ทางตะวันตกของเมืองอัลควาเนียตรา แหล่งข่าวเสริมอีกว่าพื้นที่ที่ถูกยิงนั้นห่างจากชายแดนประมาณ 1-3 กิโลเมตร เรียกว่าบุกจากชายแดนทางเหนือของอิสราเอลนะคะ นู่นกำลังจะบุกซีเรีย แต่ไม่มีรายงานว่าส่งไปกองพลรถถังหรือแค่คันเดียวอยู่ชายแดน พรุ่งนี้คงมีความคืบหน้า ในเวลาเดียวกันอิสราเอลก็โจมตีโรงพยาบาลซาลากันดูในบินจาเบลของเลบานอนนะคะ โจมตีโดยตรงเลยอ้างว่าเป็นที่หลบซ่อนของฮิสบุลเลาะห์เหมือนที่โจมตีโรงพยาบาลในกาซาและอ้างว่าเป็นที่หลบซ่อนของฮามาสนั่นแหละ การกระทำของอิสราเอลครั้งนี้ก็คือละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศอย่างร้ายแรง ไม่แคร์อยู่แล้ว อย่างไรเสียก็คิดว่าทำลายล้างหมดค่อยมาว่ากัน เจ้าหน้าที่ทางการแพทย์อพยพเพื่อนร่วมงานที่เสียชีวิตโดยรถยนต์ส่วนตัว และเคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บที่เหลือไปที่โรงพยาบาลของรัฐบาลเจเบเนของเลบานอนนะคะ พร้อมกับประชาชนในพื้นที่ นอกจากนี้อิสราเอลยังทิ้งระเบิดเมืองตรีโปลีทางตอนเหนือของเลบานอน ซึ่งเป็นเมืองใหญ่อันดับ2ของประเทศเป็นครั้งแรก นับตั้งแต่การรุกรานอย่างโหดร้ายต่อเลบานอน ชัดไหมล่ะคะว่าอ้างไปหมด แต่ไปโจมตีภาคเหนือ จะบอกว่าฮิสบุลลอฮ์อยู่เหนือด้วย ก็ว่าไป แต่จริงๆก็คือ กะจะทำลายเลบานอนทั้งหมดเหมือนที่ทำกับกาซาใช่หรือไม่ การโจมตีอย่างดุเดือดของอิสราเอลในคืนวันศุกร์และวันเสาร์ สื่อเลบานอนรายงานว่า การโจมตีมุ่งเป้าไปที่ย่านอัลอับยาดเขตชานเมืองเบรุตด้วย ขณะที่เมืองอัลเซฮาบิยา อัลเตเบ และบาราอาชิตคาฟาดูนิน อยู่ทางตอนใต้ของเลบานอน ก็โจมตีอีกเช่นกันใช้การโจมตีส่งบินรบไปโจมตีทางอากาศ เมื่อเย็นวานนี้วันศุกร์กลุ่มฮิสบุลลอฮ์ที่เลบานอนประกาศว่า ปฏิบัติการตอบโต้อิสราเอล 23 ครั้ง ล็อกเป้ากองทัพยึดครองอิสราเอลและตำแหน่งต่างๆ มีการปะทะกันที่มารุนอัลรัส ภาคพื้นดินนะคะ ยืนยันมีการเสียชีวิตและบาดเจ็บของกองกำลัง IOF อิสราเอลซัดกันแหลก รายงานก็คงจะเป็นวันจันทร์กระมังคะ เพราะนี่เป็นล่าสุดได้รายงานไปแล้วในตั้งแต่วันพฤหัสวันศุกร์วันเสาร์นี้จัดหนักไปอีก ยังไม่มีรายงานรายละเอียดค่ะ ดูเหมือนว่ารัฐบาลเลบานอนเริ่มสุดจะทนแล้วนะคะ หลังจากวางเฉยต่อการสู้รบระหว่างอิสราเอลและฮิสบุลลอฮ์ เพราะว่า ทางฝั่งฝรั่งเศสเอ่ยอเมริกาเอ่ยมาล็อบบี้ว่าประเดี๋ยวเขาก็จะจบเขาแค่ปราบฮิสบุลลอฮ์ฟาดเข้ามา2 สัปดาห์แล้วนะคะ สังหารหมู่แต่ชาวเลบานอน เกิน 2,000 แล้วตอนนี้บาดเจ็บหลายพันแล้ว วันนี้2 สัปดาห์ชัดเจน หายนะแบบปาเลสไตน์กำลังจะเกิดขึ้นกับเลบานอน รัฐบาลเลบานอนเพิ่งขยับค่ะ เพิ่งเรียกร้องให้อิหร่านรัสเซียมาช่วยหนุน และอิหร่านก็ได้ส่งรัฐมนตรีต่างประเทศมายืนยันทันทีเลย พร้อมส่งความช่วยเหลือทางมนุษยธรรม มาทางเครื่องบินหลายระลอกแล้ว รัสเซียก็เช่นกัน ไม่ทันได้ขอก็ส่งมาแล้ว ทางเครื่องบินเป็นระลอก เปิดด่านชายแดนที่ซีเรีย อิสราเอลก็โจมตีถนนที่ทอดระหว่างซีเรียกับเลบานอนไม่ให้ผู้อพยพหนี แต่ปากบอกว่าอ้าวเชิญประชาชนอพยพไปอยู่นู้นนี้ ว่าไปแล้ว รัฐบาลเลบานอนเพิ่งตาสว่างค่ะ เมื่อตอนนี้มั่นใจเลยว่าไม่โดดเดี่ยว ทั้งอิหร่านและรัสเซียไม่ทอดทิ้ง จับตาการเคลื่อนไหวของกองทัพแห่งชาติเลบานอนนะคะ จะออกไม้อะไร จะหนุนฮิสบุลลอฮ์เผชิญศึกอิสราเอลอย่างไร ต่อให้คุณไม่รบเขาก็เอาคุณแน่ เขาเล่นงานคุณแน่ ตอนนี้เขาเล่นงานประชาชน กองทัพแห่งชาติจะเหลือหรือไม่ปล่อยให้ฮิสสู้เพียงลำพัง หรือจะทำอย่างอื่น ต้องจับตาค่ะ เพื่อสนับสนุนให้สถาบันทิศทางไทย มีโอกาสทำงานรับใช้ประเทศชาติ ประชาชนไทยอย่างต่อเนื่องนะคะ ขอเชิญท่านผู้มีจิตศรัทธา สนับสนุนเราบริจาคตรงเข้าบัญชีสมาคมสถาบันทิศทางไทย ธนาคารไทยพาณิชย์ หมายเลขบัญชี 302-298-9848 ค่ะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูง มาณที่นี้ค่ะ